สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นลูกอมเทียนชัยนะครับ หลวงปู่ทิมนี่ วัดละหารไร่นะนะครับนี่ ผสมสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับเนาะ ก็ดูนะครับเนาะเป็นลูกอมเทียนชัยนะครับเนาะก็ก่อนอื่นนะครับก็ดูนะครับดูเทียนชัยก็น้ำตาเทียนนั่นแหละนะครับเนาะ เห็นไหมครับนี่น้ำตาเทียนนะครับเนาะวันหน้าออกนะครับถ้าใครเล่นข้างล่างก็เห็นไหมครับ ออกคล้ายๆวันหน้าเดียวกันกับหลวงปู่เขียววัดหลวงบนนะครับเพราะท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็มี มีทองนะครับเนาะมีทอง ปิดนะครับแล้วก็นี่ เป็นสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับนี่ นี่นะไปดูเห็นไหมครับ นี่นะ ก็นะครับบางท่านก็จะเรียกว่าลูกอมเทียนชัยมัทรีนะครับเนาะก็ท่านสร้างมาจากไอ้น้ำตาเทียนของการเทศ ไอ้การมหาชาตินะครับแล้วก็ให้สาวพรหมจรรย์ไปเก็บน้ำตาเทียนมาทำนะครับก็เป็นสูตรของท่านนะครับผมนะนี่ จะได้เด่นทางเมตตามหานิยมนะครับนี่นะครับเนาะเห็นไหมครับสีผึ้งเขียวนะครับของหลวงพ่อทาบนะครับ นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็นะครับมาดูแนวทางการเล่นหาแล้วก็ลงกล้องส่องกันนะครับเช่นเคยเช่นเคยนะครับตามสไตล์ ตามสไตล์ช่องเรานะครับผมนะนี่ นะครับก็แปลกดีนะครับเนาะก็ ก็เมื่อวานนะครับมี พี่ชายท่านหนึ่งนะครับที่ที่แบบสายแบ่งปันพระกันนะครับเนาะเมื่อวานเขาโทรมาถามผมเรื่อง เรื่องลูกอมนี้แหละนะครับที่ผมเคยลงไว้นะครับแต่ปิดไปแล้วนะครับแต่ปิดไปแล้วนะครับ ผมก็บอกพี่ปิดไปแล้วครับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้มาพอดีนะครับก็ได้มาพอดีก็ ก็เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนแล้วกันนะวันนี้เป็นลูกใหม่เพิ่งได้มาพอดีนะครับนะก็เออนะครับแปลกดีนะครับนะพูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บนะครับนะ นะครับก็ดูเห็นไหมครับเทียนชัยนะครับนะวันหน้าเดียวกับหลวงปู่เขียวเห็นไหมครับเพราะท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันนะครับเนาะแห้งๆมันไม่ขาวไงแก่แล้วมันจะออกเหลืองๆแล้วนะนะครับ นะครับ ก็นะครับเพิ่งได้มาพอดีก็ นะก็ลงคลิปชมพร้อมกันไปเลยนะพอดีนี่นะครับ ก็แปลกดีแต่แปลกที่ว่าเออนะนะครับ เขาก็นึกถามขึ้นมาเมื่อวานพอดีเหมือนกันนะครับเออก็ถามปุ๊บก็ได้มาพอดีเหมือนกันนะพอดีก็ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับเนาะบางสิ่งบางอย่างนะครับเราพระท่านก็บอกนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะครับมันเป็น ไปตามแบบ หลักการของเหตุและผลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมันไม่มีเหตุบังเอิญนะครับเนาะมันก็เป็นอะไรที่บางทีเนี่ยมันก็เข้าใจ ใจยากนิดนึงนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับเนาะก่อนจะไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะก็อ่ะมาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็ ดูวันนะนะนะครับ ตาเทียนทองแล้วก็สีผึ้งเขียวนะครับนะก็เล่นทั่วๆไปนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนจะไปดูแนวทางการเล่นหาชัดๆนะครับก็วันนี้นะครับเนาะผม ผมมีงานต้องเข้าในเมืองนะครับเนาะก็ไปแถวสีลมสุรวงศ์นะครับแล้วก็ทะลุออกไปทางหัวลำโพงนะครับเนาะ นะครับ ก็ผมจะใช้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับเนาะจะใช้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งเพราะรถมันติดนะครับเนาะ รถมอเตอร์ไซค์มันทำเวลาได้นะครับแล้วตอนนี้ที่คือจะบอกกล่าวว่าในพี่ก็คือนะครับถ้าใคร ถ้าใครจะถามเรื่องพระถามอะไรนะครับก็ถ้าผมไม่ตอบไม่อะไรต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเพราะ ผมไม่ได้ใช้รถยนต์นะครับเนาะมันไม่เห็นโทรส่งโทรศัพท์บางทีมันไม่ได้ดูนะครับเนาะมันต้องมอเตอร์ไซค์มันต้องไหลไปเรื่อยๆนะนะครับบางทีมันก็ ไม่ได้ยินเสียงนะเสียงมงเสียงมงทรงเสียงมอไซค์เสียงเครื่องยนต์รถข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้บอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับนะว่าเอ๊ะ ทำไมถามมันมันเงียบอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับก็ชี้แจงกันประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับมา มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ก็เล่นทั่วๆไปนะครับเนี่ยครับ ก็นะครับเนาะลูกอมท่านก็ที่เห็นเห็นกันก็จะมีเนี่ยครับ จะมีทองนะพี่นะมีทองมีสีผึ้งเขียวแล้วก็เนี่ยเทียนชัยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเทียนชัยจะออกวันนาเหลืองๆนะครับนะ ก็เทียนชัยเก่านั่นแหละนะพี่นะเห็นไหมครับ ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็นี่นะมันนี่นะก็ดูนะครับเนาะ จะมีทองนะครับสีผึ้งเขียวแล้วก็ลูกอมเทียนชัยนะครับก็นะครับ ประวัติท่านเดี๋ยวนะครับนะประวัติท่านขอคร่าวๆแล้วกันนะบริเวณนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับจะได้แบบ เพื่อพี่ที่ที่ที่เขาไม่ได้ถนัดเครื่องรางจะได้รู้จะได้เออ มีความรู้เบื้องต้นนะครับเนาะอย่างที่บอกนะครับเนาะ ศึกษาจากวิธีการสร้างนะครับเพื่ออะไรนะครับสะสมเพราะศรัทธานะพอดีนะจะได้ดู ว่าเออเรานับถือท่านเพราะอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ ก็นะครับ ก็ลูกอมยุคแรกนะครับที่หลวงปู่ทิมท่านสร้างนะครับตามประวัติจากคนเก่าคนแก่นะครับบอกว่ามีส่วนผสมของสีผึ้งเมตตาของหลวงพ่อทาบนะครับ นะครับ ก็เทียนที่นำมาหุ้มนี้นะครับเป็นน้ำตาเทียนที่อยู่ในพิธีนะครับ เทศมหาชาตินะครับบุคคลที่จะเก็บน้ำตาเทียนนั้นนะครับจะต้องเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์นะครับที่เกิดวันเสาร์และวันอังคารนะครับก็คือวันแข็งนั่นแหละนะครับ การทำนะครับลูกอมเทียนเทียนชัยมัทรีนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกับพิธีพิธันนะครับจะทำไม่ถูกตามตำราและเคล็ดวิชาของหลวงปู่นะครับผมนะ นะครับก็บางคนก็จะโอจะเรียกไอ้ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับลูกอมเทียนชัยมัทรีนะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะพี่ นี่นะครับ นี่นะวันนี้เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผม อึ๊บ ก็ดูนะครับเนาะ ดูทองก่อนนะครับนะทองก็เก่านะครับทองเก่ามันจะออกนี่นะครับ จะออกวันนะออกไปทางส้มๆแล้วนะพอดีนะครับ นี่นะ นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ เขาก็บอกแล้วนะครับลูกอมเทียนชัยก็ดูเทียนชัยให้เก่านะครับ นะครับดูเทียนชัยนะครับแล้วก็วันนะกับ ลูกอมของหลวงปู่เขียวนะครับวัดหลวงบนนะครับ คือเจ้าตำรับของลูกอมเทียนชัยนะครับ เพราะท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันนะครับเนาะการสร้างก็นะครับเนื้อหาก็ลูกน้ำตาเทียนนะครับมันก็เห็นไหมครับ มันก็ออกวันนะคล้ายๆกันนะครับนะ คือมันจะไม่ขาวเป็นแบบน้ำตาเทียนยุคใหม่นะครับมันจะออกค้ำๆนะครับเนาะด้วยความเก่านะครับผมนะแล้วก็มีทองนะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่ สำคัญนะครับผสมสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับเนาะ ดูนะครับ สีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่ออกเหลวๆเยิ้มๆนะครับมันจะมีเนี่ยพี่พี่ดูอยากที่อยากให้ดูนะครับมันจะมีเห็นไหมครับ ส่วนปลายนะครับมันจะมีการไล่สีแล้วก็เป็นออกเนี่ยวันหน้าหยกๆนะครับเนาะนะครับเป็นสีผึ้งของท่านนะครับ นี่นะครับเราอยากให้ดูกันนะครับ ดูนะวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับน้องเห็นไหมครับ ส่วนปลายนะครับจะมีวันหน้าหยกๆนะครับเนาะเป็นสีผึ้งเขียวของ หลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ นะครับ ก็เรื่องสีผึ้งนะครับผมก็ในใจผมนะครับผมยกให้สีสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านสีผึ้งนะครับเนาะก็คือ แรงนะพี่เมตตาดีมากๆนะครับ นะครับแล้วมันคือ เขาแรงไม่พอนะพี่เขาแรงก็คือคนตามเก็บ คนตามเก็บแต่มันน่าแปลกใจที่คือคนตามเก็บไม่ใช่เซียนนะครับจะเป็นแม่ค้าแล้วก็คนพื้นที่นะครับที่ที่ ที่แบบทักมาถามผมนะครับสำหรับหลวงพ่อทาบนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือท่าน ท่านดังท่านแรงของท่านดีโดยประสบการณ์นะครับไม่ใช่การปั่นนะครับ บางทีหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับมา มาคุยอะไรก็ไม่รู้บางทีเราไม่รู้จักหรอกนะครับ รู้แต่ว่าสองหมื่นสามหมื่นเขาเล่นกันสองหมื่นสามหมื่นมัน นะครับอันนั้นผมพอเข้าใจนะครับว่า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 เป็นพาณิชย์นะครับแต่เวลาเราใช้ขึ้นคอจริงๆนะครับ เกิดเหตุจวนตัวขึ้นมาจริงๆเอ้ยท่าน ท่านขังเลยเพราะเพราะท่านเล่นกันสามหมื่นเอ้ยเพราะท่านขังเลยเว้ยเล่นกันห้าหมื่นมันมันใช่เหรอ ถูกไหมครับ นะครับเราสะสมเพราะศรัทธานะครับเราศรัทธาท่านอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ หลวงหลวงเอยหลวงพ่อทาบหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยนะครับท่าน เก่งเรื่องอะไรท่านเป็นศิษย์มีครูมีการเล่าเรียนวิชาแล้วก็ของท่านมีประสบการณ์นะครับเนาะ ท่านปฏิบัติดีนะครับหลวงปู่ทิมท่านไม่ฉัน ไม่ฉันเนื้อสัตว์นะวันนี้นะครับน้ำปลาท่านก็ไม่ฉันนะนะครับท่านจะฉันผักนะครับดูความวัดปฏิบัติของท่านนะครับนะว่าเออเราน่าศรัทธาไหมเราอะไรไหมนะครับเนาะ อันนี้คือเหตุและผลนะครับว่าสะสมเพราะศรัทธานะครับผมนะ นะครับแต่ถ้าอ่ะเล่นเป็นพาณิชย์หาเงินเข้าบ้านอยากเล่นอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับจะเล่น มีที่เขาเล่นกันแพงๆหรือจะมีมุมมีมุมมีโค้งมีเหลี่ยมอะไรก็ตามสบายนะพี่นะมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะแต่ถ้าจะใช้ขึ้นคอจริงๆนะครับก็นะครับ สะสมเพราะศรัทธานะครับก็คือเรา เราตอบตัวเองได้นะครับว่าท่านเอาท่านนิมนต์ท่านมาขึ้นคอเพราะอะไรนะครับเราศรัทธาท่านเพราะอะไรนะครับถ้าคนจะเลือกศรัทธาเพราะอ๋อ เขาเล่นกันห้าหมื่นอ๋อเขาเล่นกันแสนหนึ่งก็ก็ทักก็ทักสบายนะเงินเป็นพี่นะ แต่ผมจะบอกไว้ให้ก่อนนะที่สมัยก่อนนะครับหลวงพ่อบางองค์ที่สร้างใหม่ๆเมื่อประมาณปี ปีห้ากว่าแล้วกันนะน่าจะราวๆปีห้ากว่าบวกลบแล้วกันนะครับ ช่วงปั่นกันแรงๆนะครับบางเนื้อขึ้นขึ้นกันไปเป็นแสนนะ นะครับผมจะบอกไว้ให้นะครับบางเนื้อเล่นขึ้นกันไปเป็นแสนก็คือเล่นทุกเนื้อนะครับแต่บางเนื้อที่แบบสร้างน้อยอ่ะปั่นกันจนเป็นแสนนะครับ พอท่านตกลงมานะครับบางเนื้อนี่ให้กันยังให้กันฟรียังโกรธนะ เพื่อนพี่ก็คิดดูนะครับเขาปั่นเพื่อ ขายของในมือพอของในมือหมดก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วตอนนี้ของมัน ของนะครับเนาะพระท่านพระเก่าเขาเล่นกันเพราะอะไรเขาเล่นกันเพราะประสบการณ์นี่คำบอกเล่าว่าเฮ้ยไอ้นี่ใช้ไอ้นั่นเนี่ยนะครับเนาะนะครับหนังไม่หนังไม่ดีอย่าเทียบว่าหนัง อย่างนี้หลวงพ่อไปเสื้อเกาะฝั่งธนมันเป็นอะไรที่มันมีประสบการณ์ที่เขาพูดกันนะครับ เขาพูดกันแล้วมันมีประสบการณ์เห็นไหมครับนะหลวงปู่ทวดนะครับเนาะรถไม่เป็นไอ้คนไม่เป็นอะไรเลยรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมพูดถูกไหม นะครับอย่างนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าประสบการณ์มันทำให้วงการพระมันเดินมาได้ตลอดนะครับ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เพราะนะครับ พระยังไม่รู้เลยมีตัวอย่างมาเอ้าใบจองเว้ย นะเช่าใบซื้อใบจองมาสองหมื่นนะครับไอ้ตอนนี้ขึ้นไปสองหมื่นห้าแล้วตอนนี้ขึ้นไปสามหมื่นของอยู่ไหนอะประสบการณ์อยู่ไหนล่ะ ถูกไหมครับมันเป็นเจตจำนงที่การวงการเล่นพระเขาเล่นเดิมมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่ก็ถามใจตัวเองดูแล้วกันนะครับนะ นะครับผม ใครจะเล่นยังไงผมไม่ได้วอลลี่นะครับแต่ผมจะเน้นให้คนแบบ สะสมเพราะศรัทธาแล้วกันนะวันนี้นะเราศรัทธาเราอ่านวัดปฏิบัติท่านเราเอาคำสอนท่านมานะมัน มาใช้นะครับเนาะมันก็จะเกิดประโยชน์กับพี่ๆนะครับเนาะว่า เราศรัทธาท่านและคำสั่งพระธรรมคำสั่งสอนต่างๆเราเอามาใช้ตามแบบที่เราศรัทธาท่านนะครับมันก็เป็นมันเป็นมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับผมอะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครมันเป็นประโยชน์กับตัวเพื่อนพี่เองนั่นแหละ ถูกไหมครับนะครับ เราหมกมุ่นอะไรมากๆเราก็จะทุกข์กับสิ่งนั้นนะครับเนาะเหมือนเรื่องเงินเรื่องทองเราหมกมุ่นกับมันมันก็อยู่แค่นั้นแหละนี่นะมันก็ปวดหัวกับมันนั่นแหละ นะครับเนาะก็โอเคไปด้วยพี่นะเนาะ ก็วันนี้เอาพอประมาณนี้นะครับนะก็ขอบคุณพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ